เห็นไหมน้องถามเลย จะไปถามน้องเลยน้องอยู่แต่บ้าน
เมื่อกี้พี่พร้อมถามว่าอะไรนะ
น้องถามว่าน้องว่าไงถามใหม่สิ
น้องไปไหนคะ
ไปไหนนะ
ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูสามตัวอ๋อจะเล่านิทานให้น้องฟังเหรอ
มันพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันเดินทางเข้าไปใน
ป่า
ที่ที่จะสร้างบ้านของ
ตัวเอง
เจ้าหมาป่าเคาะเรียกไงครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
เจ้าลูกหมูเปิดประตูให้
หน่อยฉัน
เอาให้หน่อยฉันให้ฉันหน่อยไม่ใช่หน่อยฉันอ้าวจบแล้วที่ไหนอ่ะหมาป่าเคาะแล้วยังไง
ตะโกน
ตะโกนแล้วลูกหมูเปิดประตูไหม
เปิด
แล้วเขาก็เป่าบ้านพังไหม ไม่บ้านที่จะสร้างด้วยอิฐไม่พังใช่ไหมแล้วเขามองเห็นอะไรที่บนหลังคา
บังไฟ
เห็นปล่องไฟแล้วเขาก็ขึ้นปีนขึ้นไปบนปล่องไฟใช่ไหมปีนขึ้นไปบนปล่องไฟเพื่อที่จะลงไปกินลูกหมู โอ้ยจัดการพี่พีเลยเหรอ ให้พี่โมจัดการ น้องอยากดู โอ้จัดการได้เลย
เปียว
ใส่ได้พอดีเลยนะ